สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาแฉ channel หนึ่งนะครับ คือ channel ชื่อว่าแจกผู้ติดตามฟรีแจกจริงนะครับ คือ channel นี้นะครับโปรโมทเว็บโกงโค้ดขายโค้ดขายรหัส ต่างๆนะครับของ Point Blank นะครับ ผมดูแล้วผมสะเอียดสะเอียนมากนะครับผมคือไม่ไม่ใช่ว่าผมอยากจะดัง อยากจะได้ผู้ติดตามระดับ คืออยากได้ผู้ติดตามเขานะฮะคือผมเห็น คือผมเห็นแล้วผมแบบ โอ้ไม่ไหวนะครับเห็นคนโดนเกรียนในเว็บนี้มากมายนะครับผมคือท่านดูดูนะครับผมเป็นนี่นะครับเป็นหมื่นเลยนะครับผมคนดูเป็นหมื่นนะครับ คือถ้าดูแล้วมันจะน่าเชื่อเชื่อถือใช่ไหมว่าเอ้ยไอ้เหี้ยคนแม่งดูเยอะว่ะประมาณนี้นะครับ คือเว็บที่น้องเขามาโปรโมทนะครับเกรียนทั้งหมดนะครับผม อาเจ้านี่เว็บหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากจะเอาปักเงกเขกกระบาลน้องคนนี้มากนะครับ ก็คือว่าน้องคนนี้ไปถ่ายอ่า ไปถ่ายเว็บจริงของ PB Online Shop นะครับ นี่คืออ่าเว็บจริงของ PB Online Shop นะครับ ที่เป็นเว็บที่ไม่เกรียนนะครับ แต่ปัญหาแต่ที่เกรียนนะครับก็คือเว็บที่น้องทิ้งไว้ใต้ลิงก์นะครับผมนะครับ มันเป็นเว็บอือหือเป็นเว็บเกรียนนะครับ นะครับดูโอ้โหดูดิแม่งปืนถาวรอีกเดี๋ยวก็ลงเอามา เขกกระบาลเลยนะครับ อ่าและอีกอย่างหนึ่งนะแม่งเนียนมากไม่เนียนเนียนบอกว่าเนียนไม่เนียนก็ไม่รู้นะครับ ก็ลองฟังคลิปนี้ดู
ฮัลโหลครับผมวันนี้นะครับวันนี้เรา
อ่าวันนี้นะครับวันนี้แล้วนะครับ ก็คือเสียงเหมือนผู้ใหญ่ใช่ไหมแต่สังเกตตรงนี้ไหมครับผมก็คือน้องคนนี้เอาโปรแกรมแปลงแปลงเสียงมานะครับ ให้ทำให้เป็นเสียงเหมือนผู้ใหญ่นะครับ ให้น่าเชื่อถือยิ่งขึ้นนะครับ นะครับโอเค เรามาดูของไปผมจะมาสาธิตโปรแกรมที่ผมโหลดมาแล้วก็จะมาให้ท่านผู้ชมดูว่ามันแปลงเสียงได้จริงหรือเปล่านะครับโอเค ผมจะมาแปลงเสียงให้ดูนะครับ ผมจะแปลงเสียงเป็นผู้หญิงนะครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รับหนูเข้าแคนหน่อย
รับหนูเข้าแคนหน่อย
อ่าประมาณ
อ่าประมาณ
ประมาณนี้นะครับ ผมประมาณนี้นะครับ <coughs> ก็มาถึงในเรื่องของในเรื่องของอะไรอีก ในเรื่องของเว็บต่างๆ ที่น้องเขาเอามาโปรโมทนะครับ นี่นะครับ ผมจะไม่ ฟังนะครับ เสียงอันเร่าร้อนของน้องคนนี้ นะครับ นะครับ อันนี้เป็นเว็บเกรียนนะผมเคยอัดแล้วก็สอนวิธีการดูเว็บนะครับ ว่าเว็บยังอันไหนไม่เกรียนบ้าง อันนี้คือเสียงอันน้องเอ่อเสียงจริงของน้องเขา
ครับก่อนอื่นนะครับผม
ก่อนอื่นนะครับผมก่อนอื่นนะครับอ่าไม่รู้ว่าน้องเขาสื่ออะไรนะครับ มีการปิดเอ่อไม่ให้แสดงความคิดเห็นด้วยนะครับ เพราะว่าคือเกรียนไงคือเลยไม่อยากให้คนรู้ว่ากูเกรียนไง ใช่ไหมครับเออประมาณนี้นะครับ ผมขี้เกียจลบนะครับ น้องคนนี้บอกว่าขี้เกียจลบนะครับ คน ไม่รู้ว่าเว็บที่น้องเขาโปรโมทเป็นเว็บของน้องเขาเอง หรือเป็นเว็บที่เขาจ้างน้องมานะครับ ก็อย่าไปทำเลยนะครับ ถ้าน้องคนที่ เพราะว่าน้องคนนี้มาเจาะ channel ผมด้วยนะ มาดู channel ผมด้วย มาดูไม่พอนะครับ ไปอาจจะไปคอมเมนต์ด่าผมก็ได้ เพราะผมเจอบ่อยนะว่าปืนถาวรยังมีขายนะครับ ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรนะครับ ว่ามันไม่มีขายแล้วนะครับ ผมจะพูดเร็วๆหน่อยนึง ไม่อยากจะให้เสียเวลาในการดูนะครับ อ่า แล้วก็จะมาฝากถึงในเรื่องของว่า อ้าวทำไมพี่ พี่รู้ได้ไงว่ามันไม่มีขายนะครับ ผมไปดูคลิปของสตาร์ทอสมานะครับ ของพี่ พี่ไบค์นะครับ ที่ไปสัมภาษณ์เจมนะครับ ว่าปืนโค้ดถาวรมันมีขายไหมเขาก็บอกอยู่หยกๆนะครับว่ามันไม่มีขายอีกต่อไปแล้วทางผู้ทางผู้ ผลิตหรือผู้บริหารในเรื่องของเนี้ยเขาไม่เอามาแล้วนะครับนะครับ ก็อาจจะสะเทือนใจน้องๆที่มีหวังในการอยากจะซื้อโค้ดนะครับ ทางที่ดีนะครับไปซื้อรหัสดีกว่าครับผมนะครับ ก็แนะนำให้ไปซื้อรหัสเอาดีกว่านะครับ ไม่ให้โดนเกรียนนะครับ ถ้าถ้าใครที่จะมาเข้ามาถามผมในเรื่องของเว็บไหนไม่เกรียนบ้างไม่เกรียนบ้าง ไม่ต้องถามแล้วนะครับผมผมขี้เกียจตอบนะครับมันหลายเรื่องนะครับผมผมก็ไม่ได้มันจะแวะให้ตอบกันได้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะงั้น ถ้าเว็บไหนไม่เกรียนเดี๋ยวผมจะทิ้งให้ไว้สักสี่เว็บนะครับ ในใต้คลิปผมนะครับ อันนี้เว็บที่ผมทิ้งไว้ไม่เกรียนแน่นอนครับสี่เว็บนี้นะครับ แล้วไม่ไม่พูดถึงในเรื่องของคนที่จะฝากไอฝากขาย ไอ ดี ให้กับผมนะบอกว่าฝากพี่ขาย ไอ ดี นี้ให้ผมหน่อย หรือใครจะบอกว่าพี่ มีคนบางคนก็มาให้ผมไปโปรโมทเว็บให้นะครับ ก็ ขอแบบเครดิตแน่นๆนะครับผม ถ้าแน่นจริงผมก็จะโปรโมทให้นะครับ โอเคครับ ใครที่จะฝากขาย ไอ ดี ผมนะครับ ก็ ขอข้อมูลส่วนตัวทั้งหมดเลยนะครับผมนะครับ ไม่ใช่มามาให้แค่รหัสเข้าไปดูในตัวไม่เอานะครับ โอเคครับผมก็ มีมีแค่นี้นะครับ ก็มาแค่แฉ ให้ดูเฉยๆนะครับว่าไอ้น้องคนเนี้ย ไอ้ channel คนเนี้ยมันเกรียนนะครับผมมันเอาเว็บโกงตังอื่นๆนะครับ มา หลอกชาวบ้านนะครับนะครับ ผม อ่าอีกเรื่องครับอีกเรื่องครับผมผมอยากรู้ว่า อ่าตำรวจสามารถไปตรวจจับได้เปล่า <laughs> ไปตรวจจับ ไอ พี ถึงบ้านหรือเปล่า เพราะว่ามันเข้าข่ายฉ้อโกงนะเนี่ย <laughs> นะครับเดี๋ยวไปทำเลยนะครับ อาจจะโดนจับก็ได้นะเนี่ยนะครับ โอเคครับ ก็ขอฝากไว้ แค่นี้นะครับผม บ๊ายบายครับ